สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คอกอภัยอภัยทานนะคะ ที่ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนานะคะ พุทธเกษตรดรหลวงพ่อแดงนะคะ นันทิโย นะคะ บรรยากาศที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้จะเป็นการเส้นบวงสรวงนะคะ ก่อนที่สมาชิกจะรับ สมาชิกจะรับ น้องวัวนะคะที่ อยู่ตรงนี้นะคะกลับบ้านนะคะ ก็จะต้องมีพิธีกรรมในการอขอก่อนนะคะ เส้นไหว้ก่อนนะคะ โดยมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่ก็คือคุณแม่ของเรานะคะ เป็นผู้พาทำนะคะ
สามเก้าเนาะ
ในส่วนนี้ก็จะมีการจัดเตรียมนะคะ ใน พิธีกรรมที่ใช้ก็จะมีกรวยดอกไม้ธูปเทียนมีเงินนะคะ แล้วก็มีอาหารคาวหวานน้ำแดงนะคะ ด้วย เป็นการบอกนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเอาไว้ก่อนว่าตอนนี้เราจะมีการนำวัวกลับไปเลี้ยงที่ครอบครัวแล้วนะคะ เป็นการขออนุญาตเจ้าคอกนะคะ นี่เป็นความเชื่อของคนในกลุ่มชนนี้นะคะ
ท่านพ่อไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ทูบเท่าใดทูบ
สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีหลายครอบครัวที่รับน้องวัวกลับบ้านนะคะ ก็เลยต้องมีการเส้นบวงสรวงก่อนนะคะ ธูปนะคะที่ใช้ก็จะเป็นเก้าดอกนะคะ มีน้ำแดงนะคะ น้ำหวานนะคะ อยู่ด้วย
นำกันเลยต้องจุดก่อน
แม่จ๋าใช้เงินกี่บาท
สามเก้าสามเก้า
สามเก้าสี่เก้า ใช้เลขเก้านะคะ
จ้า เก้าขึ้นเลย ไม่ได้เก้าลง
อ่าเก้าก็คือก้าวหน้านะคะ
จุดต่อกันได้บ่แม่นจุดต่อ
แต่ว่าเอาของไผของมัน
ของไผของมันจุดต่อกันเลย
ไม่ได้เอากันเนาะ ยายจุด
จ้า
มีจุดธูปแบบเลขด้วยเหรอนะโอ้โหอยู่ในมือ อันนี้อันนี้คือพิเศษใช่ไหม
จ้า มีมากระทูบ พิเศษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามหลัง
มีมากับธูปพอดีเลยโอ
พิเศษตามหลัง
้
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพิเศษก็พร้อมกันนะว่าต้องจุดตามหลัง
เข้าท่าเถอะวะทำไมมีแบบเลขด้วยเนี่ยเออ
เดี๋ยวลงไปได้กระเป๋ายินบาทนึง ในกระเป๋านั่นเดีนั่นนั่นเอามานั่นเรียน
สำหรับครอบครัวนะคะก็คือจะมารับน้องกลับไปนะคะ ก็จะต้องมีการเตรียมเงินนะคะ มีการเตรียมธูปอาหารคาวหวานนะคะ ไปด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยเงินนะคะสามสิบเก้าหรือสี่สิบเก้าโดย แต่ละคนเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเลขเก้านี้จะเป็นการก้าวไปสู่
เอาเอาไว้ก่อนเด้อระวังใหม่กันเด้อ
การนำโชคนะคะ
อย่าอย่าอย่า
เป็นความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ มีความรุ่งเรืองนะคะ
มามาพี่เบ้ยละลวดมาทีแล้วยาย
เออเป็นยังดอกเอาเอาแต่ทูบเฮาเลยก่อน
เดี๋ยวชมบรรยากาศนะคะ
ยกสูงแน่ตัวตัวใหม่นี่เออ ให้เขาได้ทุกคน
เทียนน่ะสิไหมมือดูดิ
ครบแล้วตี ยังว่าแล้ว ยังบ่ทันแล้วคนเลยก็ยังกั้นอยู่ยังไม่ทันเรียบร้อย
ยังไม่ทันเรียบร้อยนะคะ
ตายใหญ่หนอ
ไม่ คุณแม่ของเราก็อยู่ทางฝั่งกระโนนนะคะ คุณแม่ก็จะเป็นเจ้าพิธีให้นะคะ
ถูกกระดอกหน้ากระย่ายหรอ
ถ่ายหลายๆช็อตให้ด้วยหน่อยนะ ภาพนิ่งไม่มีเลยใส่โปรไฟล์
เตรียมไว้ก่อนเสร็จเรียบร้อยก่อนตั้งสติดีๆจะได้วัวสวยๆ
อ่า ถูกต้องคุณแม่ถูกต้อง
ป้องมาอยู่ในร่มมาลูกมา
เด้อเจ้าของเจ้าของ
อยู่ในร่มมาลูกมาร้อนแดด
จ้า
ชื่อน่ารักเนาะชื่อมงคลมากเลยปกป้อง
เดี๋ยวพี่นายก็ส่งให้ลูกมันร้อนแดด
อ่าเหลืออีกกี่ท่านคะ
แล้ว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 เทียนไม่เอาแต่เทียน
อ่ะพี่ได้เอาจากรูปแน่ ใส่รูปแน่
ยายหนูฝากจุดแน่
มันบริเวณที่เขาไปอยู่ในของง่วงไปเลย
เอาไว้จะใบบัตรนีพร้อมหรือยัง
แล้วแต่
อ่า
จะยกจับพร้อม สาธุสาธุสาธุ เตตาภูมิเจ้าที่เจ้าบทเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ตรงนี้เนาะ ลูกหลาน ลูกหลานเอางัวเอาควายไปไป
กล้วยไปเลี้ยงเด้อ
ไปเลี้ยงให้ข้ามให้คู่ให้เด้อให้ให้โตให้ใหญ่
ลูกเยอะ
เอออย่าอย่าขัดอย่าสนเด้อบัดนี้ เลี้ยงไปก็ให้แต่งามงาม
ของงัวใหญ่ๆงามสุดของเจ้าของ
ใหญ่ๆเด้อ
มันบอกงามได้เดือดเดือเลยได้ดิ
เอาคนทองนั่นน่ะนะ เอาหัวทอง
อยากเอาตัวเดือดเดือคือคนเบานี่ล่ะ
เออ งานขับรถไปก็ให้ ตลอดปลอดภัย จับได้แต่ของงามๆเด้ออย่าว่าเล่นได้
ต่อไปจะเป็น แต่ละท่านนะคะก็จะถือน้ำเปล่านะคะ
ตาจะสรกของยืมมานำเด้อ
นี่เป็นการถวายดอกไม้เนาะ
นี่มาล้างมือล้าง
นี่ก็คือการกรวดน้ำนะคะ
ร้านบ่มาบอกว่าว่าจะกินให้อยากคนละนี่ว่าบ่ฮู้บ่เห็นเด้อนี่
เจ้าเลี้ยง
ร้านนี้น้ำมานั่งเจ้านี่สายแก้วมาแต่ตำบลพระแก้วมารับเอาวัวเอาควายไปเลี้ยง
ภาษาไทยไปไม่รอด
ได้
ว่าเอาภาษาไทยภาษามันเลย
บ้านใครบ้านเราเนาะ
เออภาษาไทยภาษามันเลยว่าเอาโลด
แต่ว่าจุกไม่ตาเขาได้ถูกหรอ
บังใหม่ไปเด้อ
เย็นอะไรอยู่งัวมันนี่งามอยู่แล้ว
ต่อไปจะเป็นการถวายน้ำแดงนะคะ
ร้านขอขมาแล้วนี่
ถวายน้ำแดงน้ำส้มนะคะ
แล้ว มารับงัวมาซื้อเอางัวนี่สามล้าน
ไปก็ให้คำให้คุณ ให้มีลูกเยอะๆ
สามล้านเก้าหมื่นเด้อนี่มือนี่นี่จะเอาไปเลี้ยงมันแพร่มันคูณได้บาท
เหรอ
บทเทวดาสิ่ง
เดี๋ยวว่าบ่ฮู้บ่เห็น
ทีละคน
ศักดิ์สิทธิ์
ได้
ทีละคนเนาะเฮา
ทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ลูกหลานจะเอาวัวไปเลี้ยงให้ลูกหลานได้สวยๆงาม
ให้เขาซาเขาลือเด้อบาดนี้งามงาม
งามงามๆเด้อสองเทือเลยเนาะ
ขอลูกแฝดเลยเด้อ
เอาเทือ
เทือนุเทือแรกนี่นุเทือแรกบอกคนเทือสองล่ะ
อันเทือที่สามเทือที่สามนี่นะ ยายตาพร้อมที่จะให้ลูกหลานที่มีแต่ตัวสวยๆเท่านั้นแหละที่เหลือไม่ให้หรอก
อืม
ออกแม่แพ้ลูกเลยล่ะหัวปีไทยปีเลยล่ะ
คือมีแต่ผู้ ให้ลูกหลานขับรถไปให้มีแห้ง
เออหอดอยู่ดอก เต้นขึ้นเลย หอดอยู่ดอกลูกหลานเอ้ยปลอดภัยทุกคนอยู่ดอกลูก
ปากคนใดแต่บัดนี้
ปักแน่
ปากคนใด
ปักแน่แน่แน่ลมเฟื่องนะ
โดกคือตายา คนเลี้ยงกับลูกดกดก โดก ลูกดกดก
ทำออกมา
เอาตัวล่าง
สองเลย
ปักทูบเด้ออย่าปักตะไคร้มันสิแรง
ทางรถปลอดภัยยาย
ให้ออกมาเทือละสอง
กินมายากเด้อนี่
เร็วๆปักตรงไหนเนี่ย
ใหญ่ละแสนมือ เป็นพระท่านหอดสามเตืออยู่ ได้เต็มขันปานของยาย
จะรับตัวไหนกลับบ้าน จะรับ
ยังยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยเหรอคะ รอบนี้ยังไม่ได้เหรอคะ อ๋อ
ได้สองคน
ได้สองคน
เอา เอาเลยเอาเลย
เบื้องหน้านี้นะคะก็จะเป็น น้องๆนะคะ ที่จะเตรียมไปอยู่บ้านแล้วนะคะ ผูกเชือกสีแดงใส่แท็กเรียบร้อยนะคะ เด็กๆจะน่ารักมากเลย
ตรงนี้ก่อนจะได้แม่ค่อยๆเก็บ
เขาเขาจะเล็กๆนะคะ
ใช่เหรอ โอเค
ถ้าเป็นคู่นี้ก็คือนิสัยดีนะคะ
ยายตา
ว่าง่ายนะคะ
ลูกหลานเด้อ
จับได้
อยู่เย็นเป็นสุข ให้อ้วนที่มีแห้งอย่าเป็นโรคเป็นภัยเด้อ
เจ้าที่เจ้าทางก็เด่น
ตายายเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รักษาลูกหลานทั้งงัวทั้งกล้วยให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยรับไปเลี้ยงให้
อ่ะ เอาผู้ผู้ใดอยู่บุญกระต้อแล้วเดี๋ยวนี้
เมเปลูก
เอาก็ต้องบนหลายเดี๋ยวเทวดาเพิ่นลืม
ปากโตก็ได้ หลายๆ เอาโชคเอาโชคมาปากงามไปเลี้ยง
ตักอย่าไปใจอาจจะเบิงเด้อระวังแฉก
โชคมาไปปักกับเขาไม่ต้อง
เออยายตากิทาเจ้าปุยเต้บานตะบ้านเคลียมีแต่เอออ้อ
หลังจากที่ สวดขอแล้วก็มีการปักธูปนะคะ บริเวณที่หน้าคอกเลยนะคะ
สาธุ หารถหาเรือเจ้าโอยเฮย
เมื่ออธิษฐานขอแล้วเรียบร้อยนะคะ บอกกล่าวแล้วนะคะ
โอ้ย เมื่อกี้น่ะ
ก็จะมีการปักธูปไว้ที่หน้าคอกนะคะ
เมื่อกี้น่ะเส้นตาหน้าหน้าเข้ามารอบหนึ่งเลยนะ เพราะว่าอะไรน้ำร้อนลวกหนูอ่ะ
สำหรับ สมาชิกท่านใดที่มีความประสงค์นะคะ อยากจะขอติดต่อรับน้องไปนะคะก็มาติดต่อได้นะคะ
สองข้างเลยน่ะดีที่มันไม่พองอ่ะ
แล้วก็จะมีในทุกๆรอบจะมีการประกอบพิธีกรรมแบบนี้เสมอนะคะ
น้ำปลาร้าด้วยอ่ะ
เพื่อขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะ แล้วก็ขอให้น้องไปอยู่นะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีลูก
เทียนเทียนยงเทียนยง
เต็มละเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะคะ
ขออนุญาตด้วยครับเด้อ
เอา เอาไปไหวเพิ่นเพิ่นเพิ่นกินก่อน
Good afternoon, everybody.
อันนี้ก็ต้องเอาไปเพราะว่าน้ำแดงเสร็จแล้วไว้
This is the ceremony of the uh,
ให้ เปิดฝาให้เขากินน้ำเออ ให้เขากิน อิ่มก่อน
of the Thai people uh, who believe in the
จ้าทั้งน้ำแดงเปิดด้วยค่ะ
buffalo carrying before they take them to the house
เปิดน้ำแดง ด้วยตาเปิดน้ำแดงให้เขากินก่อนเดี๋ยวเขา ว่าไม่อิ่ม
must be to uh, do the ceremony.
ล้างตีน
This is the
ล้างมือล้างตีนเด้อ
กินหมากเกี่ยวผู้
this is the ceremony of
ทางลูกหลานให้ตลอด ปลอดภัยได้เนาะ
Thai ethnic group, uh, Khmer ethnic group of Thailand.
แม่ อันเทียนไม่ขาไปขามาเมื่อ นี่โทรศัพท์ตกเลย
เอาตาว่างไว้
โอ้ย นี่น้ำร้อนลวกสองสองสองขาเลย
อ่า
น้ำปลาร้า
อ่ะ
ดีที่ไม่พอง
หลังจากที่ขอแล้วนะคะก็นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการกรวดน้ำนะคะ
ตัวใดก็งามหมดทุกโตละ
จะมีการกรวดน้ำขอพรนะคะ กรวดน้ำให้กับ สัมภสัมภเวสีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง นะคะ
ตาบอกไม่เคยใช้ถุงยาง
วันนี้จะเป็นการวางหมากพลูให้ตายายนะคะ ตัวนี้จะเป็น ดอกมงดอกไม้นะคะ อ่าตัวนั้นก็จะเป็นการพันหมากพลูนะคะ ให้กับตายายด้วยผู้ดูแลรักษารักษานะคะ เป็นเจ้าที่นะคะ ปกป้องคุ้มครองณที่นี้นะคะ ให้ท่านได้อำนวยอวยพรให้กับผู้ที่จะนำวัวไปเลี้ยงนะคะ มีโชคชัยต่อไปนะคะ เออ
ไฟไหม้อะไรควันอึ้มเลย
เขาใช้เอฟเฟกต์ตัวพ่อ
ตรงไหน อ๋
<laughs> เขามีเอฟเฟกต์
อ
ใช้ความอดทน ไม่ร้อนเส้นกับบ้านเต้าข้างกราวเส้นกับบ้าน
ได้ไหม
ได้เลขอะไรก็บอกหน่อยเด้อน่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยในนึกนี่จับอนุตัวในจุน
อันนี้เจ้าของเขาก็มารอดูนะคะ ว่าเขาจะได้รับตัวไหนเด้อ นะผู้จัดการก็เสื้อแดงนะคะ ผู้จัดการ อันนี้พ่อผู้จัดการอีกทีหนึ่งคุณพ่อ จะเดินไปไหนล่ะรองเท้าไม่ใส่น่ะ
มักโตงามๆอย่ามีเขาแห้งเด้อ ทำไมเขามีแต่ยาวๆอย่างเงี้ย
เขายาวเองก็คอนยงเหมือนเขายาวเอง
ได้ยินอย่าไปกองก้น
ในระหว่างนี้เดี๋ยวจะ พาทุกท่านนะคะ เยี่ยมชม นะคะ น้องๆก่อนที่จะไปอยู่กับเจ้าของ
ไม่เป็นไรหรอก
ใหม่นะคะ
จากเราอยู่ไม่เป็นไร
น้องๆนะคะได้รับการไถ่ นะคะ ก่อนที่จะไปลงเชือดนะคะตัวนี้จะเป็น น้องๆจากมูลนิธิ หลวงพ่อแดงนันทิโยนะคะวัดอินทารามนะคะที่ท่านได้ กรุณาเมตตานะคะ เปิด โอกาสให้สมาชิกนะคะแล้วก็ผู้สนใจทั้งหลายนะคะมีจิตศรัทธาร่วมกันนะคะในการไถ่น้องวัว ไถ่ชีวิตน้องวัวนะคะ เพื่อให้เขาได้มีชีวิตรอดปลอดภัยต่อไปนะคะ มีแต่ตัวสวยๆตัวใหญ่ๆเชียวนะคะณจุดที่ดูแลนี้นะคะเรามีการจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยนะคะชื่อวิสาหกิจชุมชนธนาคาร วัวหลวงพ่อแดงสาขาบ้านหนองอีดำนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะจะเป็นคอกอภัยทานตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่วนใหญ่ที่มาอยู่กับเราเนี้ยจะ อันนี้ใส่น่ารัก นะคะจะมีบางตัวที่ดื้อบ้างอะไรบ้างนะคะแต่เขาก็อยู่ด้วยความแบบ ความน่ารักของเขาอะไรของเขานะคะอยู่ก็ผูกพันเนาะคนเลี้ยงดู นะคะ อันนี้ก็คือ วิธีการในการบริบาลนะคะ ก่อนอะไรก่อนก่อนที่น้องจะไปอยู่ที่บ้านนะคะ ของสมาชิกส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คือกลุ่มที่เขามารับ นะคะ ได้รับน้องไปแล้ว นะคะพอได้รับน้องไปแล้วเห็นไหมน่ารักไหม เออเขาก็จะมาหาแบบนี้แหละ นะคะจับเขาก็ได้นะ เนี่ยน่ารักมากเลยเขาจะรู้หมดเลยอ่ะ อืม เขาจะตัวใหญ่ด้วยเขาจะน่ารักด้วย ที่จริงแล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ยนะคะ <laughs> ไม่ ไม่เคยมีความรู้เรื่องอย่างนี้เลยแม้แต่นิดเดียว นะคะ เนื่องจากบ้านอยู่ในเมืองนะคะเราจะไม่ได้เคยเห็นบรรยากาศเหล่านี้เลยแต่ว่าด้วยการทำงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของ บุญสัมพันธ์นะคะจะได้มีโอกาสมา ทำงานช่วยเหลือ นะคะ กับสัตว์ใหญ่ นะคะในปีนี้แหละเป็นปีแรกนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของมูลนิธินะคะของวัดอินทารามนะคะก็คือ จะมีน้องๆนะคะชวนมามาทำงานนั่นแหละนะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญบารมีกับสัตว์นะคะแล้วก็ ถือว่านะคะเป็นการสร้างสมบุญบารมีสำหรับเราในในปีนี้ด้วยนะคะ ในการให้ชีวิตในการให้โอกาสนะคะถึงแม้ว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมในการถ่ายในวันนี้แต่สำหรับท่านใดที่อนุโมทนาสาธุก็ขอให้ท่านได้รับบุญกุศลจากสิ่งที่ได้ปฏิบัติในวันนี้ด้วยแล้วกันนะคะในการไถ่ชีวิต นะคะตามความประสงค์ของหลวงพ่อแดง นันทิโยนะคะไม่ว่าจะเป็นการไถ่ไม่ใช่ไถ่แค่วัวอย่างเดียวนะคะก็ยังมีควายด้วยนะคะ ที่นี่ของเราจะมี ควายเผือกด้วยนะคะ มีอยู่หลายเชือกเลยทีเดียว นะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ไปกินหญ้าข้างนอกนะ มีการสลับกัน จะมีน้องที่ดูแลนะคะจะมีผู้จัดการที่ดูแลแล้วก็ทำในเรื่องทะเบียนประวัตินะคะอย่างชัดเจนสำหรับสมาชิกที่มาที่นี่อยู่ที่นี่นะคะก็จะสามารถเช็คได้ว่าสำหรับผู้ที่ถ่ายวัวไปนะคะ มีรูปพรรณสันฐานใดนะคะยังมีชีวิตอยู่รอดไหมอะไรไหมก็สามารถที่จะดูในเรื่องของฐานข้อมูลตรงนี้ได้นะคะเรามีเพจนะคะเรามีเพจค่ะ เราจะมีเพจ นะคะก็คือศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนา นะคะ สวนพุทธเกษตรดรหลวงพ่อแดงนันทิโยนะคะก็จะมีคอนเทนต์นะคะแล้วก็จะมีข่าวคราวนะคะที่เกี่ยวข้องกับการ แจกวัวนะคะให้กับสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจที่ประสงค์ที่จะมารับน้องวัวไปอยู่บ้านนะคะ นะคะแล้วก็จะมีการติดตามอยู่อย่างต่อเนื่องสำหรับสมาชิกวันนี้นะคะก็มีการผ่านเกณฑ์แล้วอะค่ะก็คือในแต่ละท่านนะคะที่ต้องการวัวไปเลี้ยงก็จะต้องมีคอกนะคะให้น้องแบบนี้ นะคะอย่างถาวร นะคะ มีการปลูกหญ้านะคะเพื่อเลี้ยงน้องนะคะคือมีความพร้อมทั้งในเรื่องของอาคารสถานที่แล้วก็อาหาร นะคะฉะนั้น เมื่อมีความประสงค์แล้วแล้วก็ได้ยื่นคำร้องแล้วนะคะตามเงื่อนไขแล้วทางมูลนิธิก็จะมีหน้าที่ลงไปประเมินความพร้อมแล้วก็อนุมัตินะคะในการจัดสรรให้ครอบครัวละสองตัวนะคะ ก็จะมีเป็นรอบอะค่ะ อย่างในกลุ่มนี้ที่มาเนี่ยจะเป็นสามอำเภอด้วยกันนะคะก็คืออำเภอกาบเชิงอำเภอสังขะและก็อำเภอจอมพระนี่แหละค่ะ นะคะแล้วก็ในส่วนของการติดตามผลการรายงานนะคะ สมาชิกเราก็น่ารักมากเลยก็คือจะมีการส่งรูปถ่ายส่งวิดีโอนะคะความเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะมาให้ทางเพจและก็กลุ่มไลน์ด้วยเป็นประจำ ฉะนั้นนะคะก็คือมีความมั่นใจได้ว่าหลังจากที่สมาชิกท่านใดหรือว่าผู้ที่มีจิตศรัทธาท่านใดไถ่วัวไปแล้วเขาจะได้รับนะคะการเลี้ยงดูอย่างดีจริงๆที่พูดไปเนี่ยเขาก็ได้ยินด้วยนะคะเขาก็จะตั้งใจฟังไปด้วยว่าเอ๊ะพูดอะไรนะคะ นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศ มาล็อตนี้จะมีตัว สวยๆหลายตัวเลยนะคะ ก็คือมีการ ขนส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ มาที่นี่เลยที่ศูนย์เลย นะคะ อ่าตอนนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีกรรมในการขอขมานะคะ ขอโทษนะคะอ่าแล้วก็บอกกล่าวเจ้าที่นะคะ คนที่นี่เชื่อว่านะคะในการเลี้ยงวัวนะคะในการเลี้ยงควายนะคะก็จะมีผู้ดูแลปกป้องปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ฉะนั้นนะคะการนำวัวไปเนี่ยนะคะจะต้องมีการขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อน นะคะเพื่อให้ผู้ที่นำวัวนั้น ไปเลี้ยงแล้วนะคะก็จะมีความเจริญก้าวหน้านะคะ มีลูกมีหลานต่อไป เยอะแยะมากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศให้ชมนะคะน้องๆก็กินหญ้าไป นะคะ โอเค เดี๋ยวสำหรับในส่วนการไลฟ์ตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวจะเสร็จสิ้นนะคะก่อนนะคะใน part ที่หนึ่งนะคะ ในช่วงบ่ายนะคะก็จะมีการทำการประกอบพิธีกรรมทางพุทธนะคะโดยจะมี คณะสงฆ์นะคะมี พระอาจารย์ที่เราได้นิมนต์ท่านไว้นะคะ มานะคะ ประกอบพิธีกรรมในส่วนของการมอบวัวนี้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ที่สองนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ